ครับ สวัสดีครับ เจนะครับ ธนบดินทร์วงศ์แสงตาครับ ปัจจุบันเป็น 3D Artist ให้กับบริษัทเกมต่างประเทศ และเป็นอาจารย์พิเศษสอนทางด้าน 3D ให้กับมหาวิทยาลัยครับ ก่อนที่จะเริ่มเรียนคอร์สนี้นะครับ ผมอยากจะแนะนำให้ผู้เรียนนะครับ ได้เรียนคอร์ส 3D Character ในสไตล์ Illustration มาก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้นำตัวโมเดลที่เราปั้นนะครับ มาทำการใส่ Material หรือว่า Paint Texture หรือว่าการปรับแต่ง Material ด้วยการต่อ Shader Node นะครับ ในส่วนของเนื้อหานะครับ ผมก็จะมาอธิบายในเรื่องของ Material นะครับว่า Material คืออะไร มันทำงานยังไง การต่อ Shader Node ทำยังไงได้บ้าง ไปจนถึงการกาง UV Mapping นะครับ เพื่อเอาตัว UV นะครับไป Paint Texture แล้วนำกลับมาใส่ให้กับตัวโมเดลของเราได้นะครับสำหรับคนที่มาเรียนในคอร์สนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นคนที่มีพื้นฐานโปรแกรม Blender มาบ้างแล้วนะครับ แต่อยากจะเรียนรู้เพื่อเพิ่มทักษะพัฒนาฝีมือให้กับตัวเองนะครับ หรือจะเป็นคนที่รับงานฟรีแลนซ์นะครับ ที่อยากจะรับงานสาย 3D ก็สามารถมาเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่เราจะสร้างรายได้เสริมให้กับตัวเองได้ ซึ่งผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าทางผู้เรียนนะครับ ถ้าเรียนจบไปแล้วเนี่ย ทางผู้เรียนจะเข้าใจเทคนิคในการทำ Material หรือการปรับแต่ง Shader Node ได้อย่างแน่นอนครับ และในส่วนของคอร์สนี้นะครับ เรายังมีไฮไลท์เด็ดๆนะครับ นั่นก็คือการใช้ปลั๊กอินเข้ามาช่วยในการปรับแต่ง Material นะครับ หรือว่าปรับแต่ง Texture ให้กับตัวโมเดลของเรานั่นเองนะครับ เพื่อที่จะประหยัดเวลาในการทำงานมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเทคนิคลับในการปรับแต่ง Material นั้นคืออะไร ไว้เจอกันใน chapter ต่อไปครับ